สบายดีพี่น้อง กับสบายดียามสวยพี่น้องจ้า สวยแหน่จักหน่อยพี่น้อง ประมาณ 9 โมงนี่แหละพี่น้องจ้า ทางฝ่ายชายเพิ่นกำลังมาฮอดพี่น้อง ทางฝ่ายเจ้าบ่าวกำลังมาฮอด ก็มีพ่อมินี่กับแม่เพิ่นเนาะ กับทางอำนาจการปกครองเพิ่นนั่นแหละ ทางเฒ่าทางแก่เพิ่นเนาะ ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง ห้าหกเจ็ดคน อันนี้ก็ทางฝ่ายเจ้าสาว อำนาจการปกครองหรือว่าอันทางเฒ่าทางแก่เนาะ เฒ่าโคตรลุงตาเพิ่น กำลังรอถ่าพี่น้อง รอถ่าให้มาครบเนาะ ก็สิ
ขนาดคนแถวบ้านน่ะ บางคนก็ยังบ่ฮู้จักลาว ยังสิบืนไปหาอยู่บ่
กำลังจีบอันนั้นหมากจีบพลูพี่น้องเอ้ย ว่าทางเจ้าบ่าวเพิ่นสิเกียมมาเนาะ บ่ได้ เพิ่นบ่ได้เกียมมา <laughs> มาเอาอยู่พี้ เลยยังรอถ่าจีบหมากจีบพลูแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งโอ้ลมกันไปเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะได้มาคบกันหรือว่าฮู้จักกันเนาะ ก็เลยโอ้ลมกันไปธรรมดา ถ้ามื้อฮื้อไปบัดเห็นแต่ตูบต้อมก้าเด้ <laughs> คันถ้ามื้อฮื้อนั่น ได้ยินเขาเจ้าเว้าดอกว่า คันถ้าไปมื้อแรกบุญน่ะเห็นแต่ตูบต้อมก้าว่ะ
มันแบบ 9 กับ 10 นี่นะ
เลขาผักเพิ่น เลขาผักบ้านเนาะ เลขาบ้าน กะทางอันคณะบ้านเนาะ ทั้งสองกำสองฝ่าย
ก็ ขอทาเพิ่นว่า
นี่นะพี่น้องเนาะ โดย
เพิ่นน่ะยอมเพิ่น
สาฐานโอ้ย
ถ้าพ่อน่ะก็สิสวยๆแน่
เพิ่นเป็นบ้านอยู่ไกลนี่นะ
เพราะว่าทั้งพี่มันก็หลายเวียกมันนี่
โดย
เลิกนี่ก็เจ้าก็สิไปบ่อนงานเว้าความเขาเจ้าอีกเลยก็ อันคู่ผัวเมียนี่แหละ
โดย
ขันขอ อาจสิเป็นหมอสื่อหมอสร้อยเขาเจ้าเนาะ ได้เงินขันขอก่อน
จักล้านก็มาดัก2 ล้าน
2 ล้านค่ะขันขอ2 ล้าน อันตามเหตุของบ้านชุมเฮาหวะ ก็จะเอาสำนัน
มาขอผู้ใดมันหลายคนเลย
<laughs> เลือกมันถือคนเด้อบ่ เลือกมันถือคนได้อบ่
เอาดอกนำมื้อนี้เจ้าไม่ยัง
<laughs>
ชื่ออะไรชื่อ
บ่
เสือขาวเนี่ยเนาะ
เสือขาวนั่น สี่มือคือแล้ว
อะไรไพ่ป้อมเฮาคือบ่มาวะบ่จักสิได้เลือกยากแน่
คือว่า บ่าวสาวเขาเจ้าคือสิเว้ากัน ตกรายละเอียดแล้วเนาะ คือว่า ให้เฮานี่เป็นเฒ่าเป็นแก่
โดย
มานั่งหน้าผ่ากลางเป็นหลักเป็นฐาน บัด ก็บ่เว้าไปยาวคันเว้าไปหลายก็สิโง่มาบ่อนเขาสิเอากันคือเก่า
โดย
เนาะ เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาและก็อยาก มอบให้ทั้งนี่และทางการจัดตั้งทั้งน้ำบ่ เพราะว่า สิจับหัวคายใบหัวบวชที่คลองบ้านเมืองเพิ่นใดก็ มอบให้ทั้ง โรงที่โต
เงินพี่น้องเนาะ
กวดกาบังเงิน
เงินที่มาอยู่
<laughs> เออ
ยังมาไปกันนะ
โอ้ยอื่นจะคอยเนี่ยนะ
ขอให้แน่แล้วอ่ะสันบ่ปานใดแล้วอ่ะ
โดย
นำยกลงไป
กวดกาก่อนพี่น้องเนาะ2 ล้าน
เพิ่นอย่าบ้ายเลยได้ดามจกนะมือซ่าเพิ่นน่ะ
ถามว่าที่ว่าเท่าใดเนี่ยที่มีแต่นับไปซื้อ
แม่นแม่
ครบก็บอกแล้วครบแล้ว
ผู้จับน้ำ ผู้สี่แล้ว
ครบ ขวดเงินจ้า
ปากสี่หวย เลขแม่น บ้านเมือง
มีที่
โอ้
มาได้พี่น้องเอ้ยเงินเนาะ
แม่น
ขอ ตามคลองพี่น้องเนาะ โดย
คันหมากคันภู
แข็งแรงหลาย
ทั้งแก่ทั้งสมบัติเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อสันวันดีเนาะ เอา มา
แม่เสียเงินบ่
โอ้ยแขกตัวเลยเฮ้ย
ก็บอกว่าไอ้แขก
มันตื่นพอก็มีนะบางใดนี่ไปไหลมันน่
ตื่นแขกตื่น
คนว่าแขก
เนาะแขกข่อยบ่ได้ แขกข่อยนี่บ่เลือกสั้นน่
ะ สี่ควายสาม
เด้อเกิดมาตั้งแต่เฮ็ดอยู่เด้อ
ควายนอน ผู้ใดเงินคำแก้วนี่สามบวกควายนอนก็คือสิฮับเนาะ ก็ถือว่าสิบ่เว้าหลายเว้าบ่อนมันอันพอดีโลดก็คือสิฮับโลดแต่ว่าเงิน2 ล้านนี้ อันว่าเรื่องขอได้ ก็เอา ขอบ่ได้ก็เอาสิบ่ได้ส่ง
บ่มีรายเสียมีแต่รายได้
ได้หรือบ่ได้ก็แม่นเสีย2 ล้าน
บ่อนฮับโลดเนาะ
เฮ้ย
ก็ที่ว่าประมาณ
มันเป็นฝ่ายเสียแหละได้ฝ่ายซ้ายได้หมูก็กินแหละ
คืน
บ่ได้ฮอดเหล้า
เอา
บ่ได้ฮอดเหล้ามาบาดนี้
และคือว่าเรามีอยู่ ซื้อมาอยู่แล้ว
50 ล้าน 50 ล้าน
โหมันนี่เนาะ ลืมแล้วนี่นะ ตื่นเต้นแฮง
คำบาทนึง
เย็นเด้อร้านเคยเป็นผู้เย็นเด้อ
เอาแล้วเราฮับตัวมาสั่ง
เย็นโลกละเย็นทั้งสองอันนั่นแหละเย็นเบิดตัวนึงเย็นเย็น
สมพ่อมันจะว่าขาดขาดคืนโอ้ย
มันบ่มีน้ำรองคอบ่
โดย โอ้ยน้ำอ้อเพิ่นว่า
บ่มีน้ำอ้อรองคอแล้วว่าสิกะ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 
50 ล้านได้ทอดเบิดตัวเนาะ
ที่บ่มีน้ำอ้อเด้พี่น้องเด้ตัวนี้แหละที่พาเว้าเนาะ
ผู้ใดเจ้าโพดง่ายๆกันเย็นที่นั่นนะ
นักเรียนเบาเลย
เอาบอลผู้นี้เราได้บริต่อได้น่ะเอาบอลว่ากันเราได้หัน
โดย
แม่นบอก
บ่ทันเว้าบ่ยังไขข้อปากเลย กำลังไขคำปากเพิ่นเลยตอนนี้เนาะ
แม่น
กำลังเปิดกุญแจพี่น้องเอ้ย
กำลังเปิดกระแจ
ตะกี้เพิ่นใส่กุญแจไว้เนาะ กำลังใส่กุญแจเข้ามาเลย
แย่ไว้เจ้าพ่อมันตัก
ເງິນຂັນຂໍຫຼາຍປານໃດ?
เย็นกินแล้ว
2 ล้าน
2 ล้าน
อลังการงาน
เอ้าบ้านเฮาเขาจะเอาสำนั้น เขาจะตั้งกฎไว้แล้ว2 ล้านนะ
ถ้าบ้านเจ้าของนี่ไหมครับ ล้านหนึ่งหรือล้านห้า
ซ้ำกัน
ซ้ำกันเลย
แม่น
โอ้โดย
คือว่าบาทนึง
ไหน
2 บาท
บ่แล้วอันนั้นมันเรื่องของผู้บ่าวผู้สาวมันเรื่องของเฒ่าของแก่ของคนของวง
มัน
ว่าผู้เฒ่า
<laughs> ตื่นก่อนแล้วตื่นก่อนแล้ว
อันนี้เอาตามคำเขาเว้ากันไปได้ไหลมันจะง่าย
ก็มีการนั่นอยู่แต่ว่าเรื่องของโคตรของมูลก็เว้าที่ของบ้านของเมือง
นั่นแหละมันมีน้ำรองคอแล้วมันก็ต้อง
ได้แต่ว่า
อันนั้นแน่ได้ ยินบ่ไหมนี่ มีน้ำรองคอแล้ว มันขึ้นหนาได้
เสียงดังเนาะ
แม่น มันม่วนเด้
ก็เว้าซ้ำมันก็มีการเข่งอ้อมย่างเข้า
50 ล้านนี่ครับ
ครับ โอเค
โอ้คำนี่ขอบาทนึงก็เว้า
บ่เว้ากันแน่กันว่า ครับก็ได้ ได้บ่ดัง
บ่ได้ยากพี่น้อง เจ้าสาวนี่เอื้อยเมตตานี่ได้ใจพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยาก หลับโลด
เอา
มีหยังมีหยังอีก
คือว่า โต๊ะทอดในเศร้า
ขาดองเนาะ50 ล้าน
ฮะ
ทอด25 ล้าน
เพิ่นฮับแล้ว คันฮับแล้วก็ยาแล้วเฮ้ยฮับแล้วก็ได้
ขอถามมันผู้เกี่ยวของก่อน เพิ่นว่าคุณเจ้าว่ากันจังได๋
ขาดอง
10 ล้าน
เพราะ10 ล้านมันบ่ได้มันชนโคนไหน10มันต้องมีไป
นั่น
แม่น
บ่หลุดบ่ได้มันต้อง เพราะว่าสิมาดึงมีเด้ คันสิหลุดนี่หลุดมันสิคอย
แม่นรุดบ่ได้ แม่นแม่นแม่นมันตกตามคันรุดน่ะต้องขึ้นหนา
บ่ให้ชนโคนต้องให้ขึ้น คันหลุดก็หลุดบ่ได้คันหลุดมันคือถอยหลังอะนะ คือบ่อยากมาเยาะๆมึงคือจะถอย
ขาดองแม่นบ่ลุง50 ล้าน
และมันต้อง
ยังตอนทอดพี่น้องเอ้ยสิทอดเท่าใด
โลด นะ มันส้นนี่บ่ได้เด้มันส้นนี่บ่ได้คันหลุดก็หลุดบ่ได้คันขึ้นเลยนี่ที่มาพาหังมามีมาพากับมาคูนนี่
ต้องขึ้น
นะมันบ่พอหลวงพอหลาย
ทอด11 ล้านเนาะ แม่น
มือแกง11
ຄັນເຮົາສິຫຼຸດລົງນະ ມັນຫຼຸດບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາມັນບໍ່ເຄີຍໃນນັ້ນ
50 ລ້ານ ຖອດ 11 ລ້ານ ຄຳບາດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃນນັ້ນໃດ ບາດນີ້ແລ້ວມາເວົ້າເລື່ອງຄວາຍຂຸນ ຄວາຍຂຸນນີ້ 2 ປີຫ້າມ 3 ປີນີ້ໃຫ້ມອບ ຄວາຍຂຸນນັ້ນ ຄວາຍນີ້ເອົາມາໃຫ້ຫຍັງກໍເອົາມາໃຫ້ເຂົາລ້ຽງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຜູ້ເວົ້ານີ້ເອົາດອກ ແຕ່ຄົນມານັ່ງນີ້ເອົາ ບໍ່ແມ່ນໃດ ຄັນວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຄວາຍກໍເປັນງົວກໍໄດ້ ໃຫ້ເຂົາລ້ຽງນະ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເຮົານີ້ລ້ຽງຕໍ່ໄປ
ເຂົາເຈົ້າຊິມາວາງມື້ແຕ່ງ